การชนะรางวัล หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในการประกวดแบบนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลย คุณจะเอาเงินพวกนี้ไปทำอะไรหรอ นิกกี้ใช้มันไปกับความฝันของเธอ นั่นคือการซื้อตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ ต้องรีบพาเขาไปพบคุณแม่แล้วล่ะ โดนี่ไปเลย เจ้าสัตว์ประหลาด โอ้ ลูกรัก ลูกเองเหรอจ๊ะสงสัยลูกจะต้องหาอะไรเย็นๆมาประคบแล้วล่ะ
Oh my god.
เออ ใช่แล้วค่ะ มันดีขึ้นเยอะเลย บางครั้งโยคะแบบนี้มันก็น่าเบื่อมาก แต่คุณแม่เธอชอบมากเลยล่ะ คุณจะต้องมีสมาธิในการทำเรื่องแบบนี้มากเลยนะ แม่คะ ทำไมเราไม่ไปว่ายน้ำกันล่ะคะ มันจะต้องสนุกมากแน่เลย ก็ได้จ้ะลูกรัก แต่ลูกต้องเป่าสระว่ายน้ำเองนะจ๊ะ อะไรนะคะสระว่ายน้ำเป่าลมนะเหรอ
Hmm.
มันฟังดูไม่ค่อยมีเงินเลยอะตอนนี้เราเป็นมหาเศรษฐีกันแล้วนะคะ แม่คะ เตรียมชุดว่ายน้ำมาเลยค่ะ ตามหนูมาเลย ตอนที่คุณมีเงินเต็มกระเป๋าแบบนี้
Oh my god.
คุณก็สามารถไปสระว่ายน้ำได้ทุกวันเลยล่ะ แล้วที่นี่มันก็ดูสวยงามมากเลย แถมยังมีเครื่องดื่มอร่อยๆ
Hmm.
แล้วยังได้ว่ายน้ำ ในสระว่ายน้ำเงินปลิวว่อนสุดหรูแบบนี้อีกด้วย สนุกให้เต็มที่ไปเลยจ้ะลูกรัก เดี๋ยวแม่จะนั่งกินของอร่อยๆอยู่ตรงนี้เองจ้ะ แต่ถ้ากินขนมเข้าไปเยอะขนาดนี้สงสัยคงต้องไปหาหมอฟันแล้วมั้งน่ะ แย่จังที่ทองคำมันกินไม่ได้ เงินของฉันต้องอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด และหีบสมบัติทองคำของฉันน่าจะช่วยได้นะ
Hmm. Hmm.
ทำไมฉันต้องมาอยู่ในห้องเก่าๆแบบนี้ด้วยล่ะ
Hmm.
ฉันรู้แล้ว ฉันว่าฉันต้องรีโนเวทสักหน่อย แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ทุกอย่างดูวิบวับไปหมด ฉันชอบอยู่ในที่หรูหราแบบนี้มาก แก้ปัญหาไปได้ข้อหนึ่งแล้วแล้วฉันล่ะ
Hmm.
ทำไมฉันดูไม่ค่อยมีเงินเลยนะ ฉันมีเงินอยู่เต็มตู้เลยไม่ใช่หรอ
Hmm.
ฉันสามารถซื้อทุกอย่างที่ฉันต้องการได้อยู่แล้วล่ะ เรียบร้อย ฉันนี่แหละเศรษฐีตัวจริง แม่คะ ดูแหวนวงนี้สิคะ มันสวยมากเลยล่ะจ้ะนิกกี้
Oh my god.
แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ยังไม่จบหรอกนะ
Hmm.
คุณแม่ดูไม่ค่อยเข้ากับที่นี่เลยอะสงสัยจะต้องใช้เงินสักหน่อยแล้ว ใช้เงินเยอะเลยล่ะ อ้าว นี่มันเจ็บมากเลย แต่ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วละว่าเธอนี่แหละ คุณแม่ของมหาเศรษฐีตัวจริง ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะนิกกี้
Hmm.
ในโรงหนังแบบนี้คนรวยก็มักจะมีที่นั่งทองคำสุด วี ไอ พี ของเขาอยู่แล้ว งั้นไปดูหนังรอบเปิดตัวกันเลย ดีจังที่ไม่มีคนอยู่ในโรงนี้เลยอะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นิกกี้จะไม่ค่อยอยากดูหนังเท่าไหร่หรอกนะ เธอง่วงนอนมาก หลับก่อนเธอจะลูกรัก ฝันของนิกกี้เหมือนกับหนังเรื่องนี้เลยล่ะ โอ้ไม่นะ ซอมบี้วันสิ้นโลกแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย ปีศาจกระหายเลือดนี่ก็เข้ามาใกล้แล้วด้วย โดนอาวุธของฉันไปเลย อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ ห้ามขยับ เย่ เงินสามารถจัดการซอมบี้ได้ด้วยล่ะ นี่แหละพลังของเงิน โอ้ฉันคิดว่าฉันเผลอหลับไปแน่เลย ความฝันมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ ดีจังเลยที่คุณแม่อยู่นี่ด้วยอ่ะ ลูกรัก กินขนมหน่อยไหมจ๊ะ ขนมอร่อยๆแบบนี้ช่วยคลายเครียดได้ดีมากเลย
Mhm.
นี่มันเช้ามากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าคุณแม่เขากำลังเครียดกับอะไรอยู่ บ้านนี้เต็มไปด้วยผงทองคำเต็มไปหมด
Hmm.
โอ้แม่คะ ไม่เอาแล้วนะคะ แม่ลืมไปแล้วเหรอคะว่าตอนนี้พวกเรารวยแล้วน่ะ
Mm.
ให้คนอื่นมาทำเรื่องพวกนี้ให้เราก็ได้ค่ะ นี่แหละทีมของมืออาชีพเลย เริ่มกันได้เลยนะจ๊ะทุกคน แบบนี้บ้านจะต้องสะอาดวิบวับแน่นอน แต่คุณแม่ก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับการพักผ่อนแบบนี้สักเท่าไหร่ ลูกรัก เดี๋ยวแม่มานะจ๊ะ แม่จะต้องไปสอนให้พวกเขาทำความสะอาดบ้านสักหน่อยละ ฉันจะไปสอนเลคเชอร์ให้พวกเขาเอง ค่ะค่ะพวกเราจดกันแล้วนะคะดีมากเลยจ้า
Hmm. Mhm.
แล้วอย่าลืมจ่ายค่าเล่าเรียนด้วยนะจ๊ะ คุณผู้หญิงคะ ขอบคุณสำหรับความรู้พวกนี้นะคะ แม่คะ แม่ทำอะไรของแม่นะคะ ตอนนี้พวกเรารวยแล้วนะคะ แม่ยังจะมาหาเงินแบบนี้อีกเหรอ โอ้โหลูกรัก ขอโทษทีนะจ๊ะ นิกกี้และแม่ของเธอชอบไปร้านอาหารสุดหรูหราแบบนี้เสมอเลย
Hmm.
การบริการที่เนี่ยดีมากเลยนะ และสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ คุณสามารถกินทุกอย่างที่คุณต้องการได้ ไม่มีอะไรเยอะเกินไปหรอกนะ ไม่ต้องรีบนะลูกรัก เดี๋ยวก็ติดคอหรอกลูก โอ้พวกเขาเอาอาหารมาให้เพิ่มอีกแล้วล่ะ มันดูน่ากินมากเลย เราจะลองให้หมดทุกอย่างเลย ดูเหมือนว่านิกกี้จะไม่ค่อยรู้เรื่องมารยาทสักเท่าไหร่ แต่คุณแม่ของเธอพยายามจะทำตัวเป็นผู้ดีสุดๆ
Mm.
ดูเหมือนว่ามะกอกอันนี้จะทำทุกอย่างพังหมดนี่นิกกี้จ๊ะ แม่ต้องการความช่วยเหลือหน่อย แม่โอเคหรือเปล่าคะ แม่ว่าแม่โอเคแล้วนะจ๊ะ แต่ดูเหมือนว่าคุณพนักงานเสิร์ฟจะไม่ค่อยโอเคอะ เอ้า เจ็บป่ะ มื้อค่ำหกหมดเลย เรารีบออกไปจากที่นี่กันก่อนดีกว่า คุณผู้ชายคะ นี่ทิปของคุณนะคะ เราต้องไปก่อนแล้วค่ะ โอ้ นี่คือค่าทำขวัญของผมเหรอ ได้เยอะอยู่นะเนี่ย ก็ไม่แย่นะ งั้นฉันกินไอศครีมหน่อยดีกว่า นิกกี้เธอกำลังหาของกินอร่อยๆอยู่น่ะ
Mm.
อะไรกันเนี่ย ทำไมมันดูธรรมดามากเลยอะแบบนี้ยอมไม่ได้เลยนะ คุณไม่มีอะไรที่ดูแฟนซีกว่านี้แล้วเหรอคะ คุณรู้ไหมคะ นี่สำหรับลูกค้า วี ไอ พี อย่างคุณเลยค่ะ เออ มันต้องเป็นแบบนี้สิคะ แต่เขาน่าจะเตือนฉันหน่อย ว่าไอศครีมมันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยอะสมองของฉัน เย็นเจี๊ยบไปหมดแล้วเนี่ย ช่วยด้วย ไม่มีปัญหาจ้ะน้องสาว เดี๋ยวไดร์เป่าผมของฉันจะช่วยเธอเอง ขอบคุณมากเลยนะพิงกี้ ฉันจะทำยังไงเนี่ยถ้าฉันไม่มีเธอ การนั่งนับเงินแบบนี้เป็นกิจกรรมที่มหาเศรษฐีชอบทำกันมากเลย นิกกี้เธอทำมันได้ตลอดทั้งวันเลยล่ะ แต่ระวังไว้หน่อยนะ โจรขโมยมีอยู่ทุกที่นั่นแหละ ผมว่าผมเจอเหยื่อรายใหม่แล้วล่ะ พวกเราต้องไปกันแล้วจ้า คุณผู้หญิงครับ เดี๋ยวผมเอาไปเองนะครับ ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่มีทาง หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ การหยุดหัวขโมยแบบนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับสาวสุดร่ำรวยอย่างเธอ แต่สร้อยคอสุดหรูหราอันเนี้ยก็พอสำหรับคุณโจแล้วล่ะ มหาเศรษฐีอย่างเธอไม่สนใจอะไรหรอกนะ อย่างน้อยกระเป๋าของฉันก็ยังอยู่นี่นา
Hmm.
กินขนมในห้องเรียนเลยเหรอ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้โหพวกเรามีของกินด้วยล่ะ แต่กฎในโรงเรียนมันเข้มงวดมากเลยนะ แค่กินขนมนิดเดียวก็โดนลงโทษแล้วล่ะ นี่มันน่ารำคาญมากเลย
Ugh.
นิกกี้เธอต้องไปคุยกับอาจารย์ใหญ่แล้ว โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าวันนี้คุณโซฟีจะอารมณ์ไม่ค่อยดี
Hmm.
แต่บางทีเงินพวกนี้อาจจะช่วยให้เธออารมณ์ดีขึ้นได้ เห็นไหมล่ะ เนี่ยเป็นข้อตกลงที่ดีมากเลย นิกกี้จะได้ดูแลโรงเรียนนี้ด้วยตัวของเธอเองแล้วล่ะ บ๊ายบายค่ะคุณโซฟี จะเสียเวลาอีกไม่ได้แล้ว ฉันต้องไปทำหน้าที่อาจารย์ใหญ่ และกฎข้อแรกที่นิกกี้ตั้งขึ้นใหม่ก็คือ
Hmm.
มีขนมฟรีสำหรับทุกคนตลอดทั้งวันเลย กินขนมในห้องได้ด้วยนะ ใครจะไปสนใจเรื่องการเรียนกันล่ะ โรงเรียนแบบนี้เจ๋งที่สุด สงสัยว่านิกกี้เธอจะมีปัญหาแล้ว เราคงต้อง รีบจัดการสิวเม็ดใหญ่บนหัวของเธอแล้วล่ะ
Oh my god.
ใจเย็นก่อนนะคะคุณผู้หญิง มาร์คสีเงินแบบนี้ช่วยได้เสมอเลยค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลกัน โอ้ไม่นะ มาร์คสีเงินช่วยไม่ได้เหรือเนี่ย แล้วคราวนี้จะทำยังไงดีล่ะ งั้นแปะเพชรวิบวับลงไปบนหัวเลยดีไหมคะ นี่เป็นการจัดการที่ดีมากเลยล่ะ
Hmm.
ต้องไม่มีใครรู้แน่นอนว่าอะไรอยู่ข้างใต้เพชรเม็ดนั้น
Oh my god.
คุณสไตลิสต์ทำงานได้เยี่ยมมากเลย แบบนี้เธอสมควรได้รางวัลแล้วล่ะ นิกกี้เธอพร้อมจะออกกำลังกายแล้ว สวัสดีจ้าทุกคน เต็มที่ไปเลย วันนี้เริ่มการออกกำลังกายด้วยการยกน้ำหนักก่อนก็แล้วกัน โอ้ไม่นะ ฉันว่าฉันน่าจะลองใช้อย่างอื่นสักหน่อยดีกว่า อะไรที่มันแพงกว่านี้หน่อยอะ นี่แหละที่เขาเรียกว่าการออกกำลังกายสุดหรูหรา และเพื่อที่จะทำให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการ
What did you say?
คุณก็แค่ต้องจ่ายเงินแบบนี้แหละ
Wow.
แย่จังเลยที่เงินไม่สามารถทำให้คุณแข็งแรงขึ้นได้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้เราต้องไปหาหมอฟันกันแล้วล่ะ นิกกี้เธอฟันหลุดอีกแล้ว นี่มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณกินขนมหวานเยอะเกินไปอ่ะ อ้าปากกว้างๆหน่อยนะครับ ตอนนี้คุณหมอฟันจะใช้เวทมนต์ของเขาแล้ว แค่จิ้มจิ้มเพียงเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่ฟันทองคำเข้าไปในปากของเธอเลย
Wow.
คุณหมอคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ทำไมมีแค่ซี่เดียวเองล่ะคะ ฉันมีเงินเยอะเลยนะ ฉันอยากให้รอยยิ้มของฉันดูสดใสมากๆน่ะ คุณเข้าใจไหมคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย นี่มันจริงจังมากเลยนะ อย่างน้อยนิกกี้เธอก็ได้รอยยิ้มอย่างที่เธอต้องการแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้เขาไม่มีคนเก็บเงินไว้ในบ้านกันแล้วหรอ งั้นเราต้องจัดการสักหน่อยแล้ว เอาเงินพวกนี้ไปแลกเป็นบัตรทองคำดีกว่า
Wow.
ว้าว มันดูหรูหรามากเลย เราไปช้อปปิ้งกันดีกว่าเนอะ ดูเหมือนว่านิกกี้จะซื้อของไปเยอะมากเลยนะเนี่ย พวกเราไม่ได้มีลูกค้าแบบนี้ทุกวันนะ ถึงเวลาต้องจ่ายตังค์แล้วล่ะ
Hmm.
บัตรของฉันอยู่ไหนนะ ดูเหมือนว่ามันจะจ่ายไม่ได้ แหมงั้นลองใบอื่นก็ได้เนอะ
Hmm.
นิกกี้เธอมีหลายใบมากเลย อันนี้ก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี ไม่มีใบไหนใช้ได้เลยล่ะ งั้นคงต้อง ลองใบสุดท้ายแล้ว มันก็ยังไม่ work อยู่ดีอะแล้วฉันก็ไม่มีเงินในกระเป๋าแล้วด้วยสิ สงสัยคงจะไม่ได้ช้อปปิ้งแล้วล่ะ คุณแม่ของเธอก็กำลังยุ่งอยู่เหมือนกัน เธอกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อจะชนะการประกวดอยู่น่ะ เต็มที่ไปเลยค่ะแม่ ฉันได้เงินพันล้านอีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมทุกคนได้ทุกอย่างไป
What?
แต่บางคนก็ไม่ได้อะไรเลยนะ นี่มันไม่แฟร์เลยอะคุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณอยากจะไปแข่งขันอะไรแบบนี้บ้างหรือเปล่า บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และชวนเพื่อนๆของคุณให้มาดูด้วยนะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow